สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะมื้อนี้มาพอกับ YouTube สาวจันทร์บ้านนา channel เช่นเก่าเช่นเคยจ้ะมื้อนี้มากับ พลอยมาถ่ายคลิปกันเลิกงานแล้ว จะมาหาหน่อไม้เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องอ่ะเดินเร็วๆพลอย จะมาหาหน่อไม้เนาะแต่ว่า มีคนมาเอาก่อนหนาเฮาแล้วเฮามัวแต่นั่งไลฟ์สดอยู่ นี่เนาะจ้ะทุกคนตอนนี้กะ ย่าง มาเนาะผู้พ่อยเพิ่นย่างไปก่อนแหละมาหาหน่อไม้แต่ว่า บ่ได้เนาะจ้ะอุ้ย มีหน่อไม้ได้พี่น้อง เออเฮ้ยพลอยฝั่งนี้มีหน่อไม้เหรอพลอย เออนี่ เนี่ย
โอ้บางหน่อนี่ดูดิ
น่ะ
ขึ้นแล้วนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพลอยดูก่อนว่ามันเยอะไหมอย่าเพิ่งหักนะ กลัวมันแก่มันจะแกงไม่ได้ดิ โอ้มีมีมีพลอย นี่จ้ะ นอหนึ่งจ้า อ้าวพลอยรับ <laughs> ไหน อุ้ยตัวอะไรบินออก นี่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า หน่อหนึ่งเนาะจ้า โอ้ พี่น้อง มีอีกหนอหนึ่งจ้า อุ้ยสองหนอนี่พี่น้อง อุ้ยสามหน่อ เยอะมากเลยพลอย แกงเต็มหม้อเลยนะเนี่ย นี่นะ อ๋อพ่อแม่พี่น้องจ๋า
เราลืมมาเอาจนมันขึ้นยาวขึ้นยาวขึ้น
อืม
เดี๋ยวหนูหาให้พี่โทรไป
พ่อแม่พี่น้อง ป้าหน่อไม้
เก็บไปนะ ได้แค่นี้
นี่เนาะพี่น้องหลายหนอเติบป้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อนี่พ่อแม่พี่น้อง นี่พลอยหักหนอนี้เออเออ นี่ฮึนี่ อืม
ตรงไหนอันนี้เหรอ
อืมโอ้ยจะล้มแล้ว ตกคลองอ่ะ ได้
หน้าคนไม่เคย
โอ้โหใหญ่มากอ่ะพี่ว่าพี่หักเองดีกว่าพลอยไม่ไหว
ไม่ได้ได้อยู่
พี่พี่เอาแล้วนั่น <laughs> มันแก่แล้วไม่เอาเดี๋ยว
อ๋อ อ๋อตรงกลางตรงกลางนี่
เดี๋ยวพี่หักเองมันแก่พลอยเดี๋ยวมันบาดมือ นี่พี่น้อง มาหาหน่อไม้ พ่อได้แกงเนาะจ้าพี่น้องจ้ามากับน้องพ่อยเพิ่น มักขนาดได้นี่หาหน่อไม้นี่ สาวกะเหรี่ยงเฮา สาวกะเหรี่ยงกับสาวลาวหาหน่อไม้ในไทยพี่น้องจ้า พ่อได้แกงอยู่บ่น้อมื้อนี้
หมดแล้ว
มาแล้ว มา
อ๋อนี่นี่
โว้ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนนี่ โอ้ อ๋อพี่น้องหน่อไม้งามค่ะ เข้าบ่ได้เอาเสียมมานอกจากซื้อแต่มีดมา พ่อได้แกงอยู่ดอกจากพี่น้องไปเก็บผักคะในสวนมีอีกนะพลอยข้างใน มีอีกหน่อนึงเห็นปะ
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเอาฝั่งนู้นเราต้องไปเข้าเอาฝั่งนู้นพลอย
ตรงนี้ก็มี นี่นี่นี่ เห็นก่อน
พ่อแม่พี่น้องได้ซองนอเนาะจ้ะ ขาวงามหลายเนาะค่ะ มีไหม มันเป็นคลองน้ำเนาะจ้ะพี่น้องจ้าน้ำท่วมบางบางบางปีที่แล้วเนาะมันเลยตายปกติสาวจันมาหาก็ได้หลายหลายเลยจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังตัดตัดหญ้าหน้าเนาะพี่น้อง เสียกระด้างเลยเด้อพี่น้องบรรยากาศ ไปเมืองหน่อไม้กันเลยเนาะพี่น้องว่าเฮาสิได้หลายปานใดเนาะ บรรยากาศยามแลงๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ามาหาหน่อไม้เนาะ เป็นไงหาหน่อไม้สนุกไหม
สนุก
สนุก อ้าวหน่อไม้เราไม่เอาไปเหรอ อยู่นี่ นี่เนาะพี่น้องจ๋า นี่ก็กองหนึ่งเนาะจ้ะ ที่เขาได้พ่อได้แกงอยู่เนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ระวังแตนนะพลอยมีแตน เดี๋ยวมันต่อยตาเอาเออเออจะล้ม
มีแล้วจับ
นะ อ้าวหน่อไม้เฮา ทุกคน ไป จ้าพ่อแม่พี่น้อง เนาะหน่อไม้เฮาได้มา เนาะจ้าทุกคนตอนนี้เฮาก็หาหน่อไม้แล้วแล้วเฮาก็มานั่งปอกหน่อไม้กันเนาะจ้ะ นี่จ้ะไหนพลอย หน่อไม้ ได้เยอะไหม
เยอะมาก
เอาเอากระถางเอาหน่อไม้กับกระถางมาให้พี่น้องดู นี่ค่ะ ทุกคนเฮาก็ได้ประมาณนี้เนาะจ้ะอ่าหน่อไม้ภาษากะเหรี่ยงพูดว่าอะไร
บ่ค่ะ
ฮะ
บ่
บ่แปลว่าหน่อไม้ถ้าหาหน่อไม้ล่ะ
หา
หาบ่
หาคือบ่
หาเครือบ่หาเครือ หาเครือ
หาคือ
บ่
หาคืออ้อบ่ไอ
หาเครือเอาบ่หาหน่อไม้ไปแกงแม่นบ่โอ้โหเดาถูกเสยเรา หาหน่อไม้ไปแกงเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า มันแก่แล้วมั้งเนี่ย
ไม่แก่ เออตรงด้านล่างนี่น่าจะแก่แล้ว
ใส่ตรงนี้ก็ได้
นี่สาวจันทร์คนเราของเราสวยมากนะคะ ขณะหาหน่อไม้ออกมาในกอไผ่นะคะ ลกๆก็ยังสวยนะคะ <laughs> บ๊ายบายกล้องหน่อยค่ะ
เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบรรยากาศหมองสจันหาหน่อไม้เนาะทางกลางค่ะมันสิเป็นคลองน้ำจังซี่เนาะจ้าพี่น้องสามารถหาปลาตึกเบ็ดได้เนาะจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ก็น้องพ่อยเฮากำลังนั่งปอกหน่อไม้เนาะจ้าบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องพระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศด้านหลังเฮากันเนาะสิเป็นแบบนี้จ้า เนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้พวกเฮาสองคนกะหาหน่อไม้จนค่ำจนมืดเลยเนาะจ้ากะสิขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จันและกับพ่อยนำเด้อจ้าให้พวกเฮาสองคนเด้อ อ่ะพลอยฝากเป็นภาษาบ้านพลอยให้พี่หน่อย กดไลค์กดแชร์
มีว่าต้ามุนใครมีเจดกดไลค์นะคะ ว่ามีมุตากว่าต้ามูดิเน่มากด subscribe
Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวจันทร์บ้านนานะเด้อจ้ะตอนแรกว่าสิไปถ่ายคลิปอ่าหาหน่อไม้เนาะพี่น้องก็เปิดคลิปอย่างดีไปทางกอนนั่นนะฮะว่ามันเป็นทงหน้าสองฝั่งเนาะไปฝั่งนั้นบ่มีก็เลยพากันถ่ายรูปอยู่สวนปอเทืองแล้วก็ย่างมามาเห็นกอหน่อไม้ก็เห็นอุ้ยมันมีหน่อหลายเพิ่นบ่ได้มาหาฝั่งนี้นะก็เลยเหลือไว้ให้เฮาพอได้หาพอได้แกงเนาะพี่น้องกลับได้อยู่เนาะพี่น้องจ้าก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้า กะคลิปนี้ก็สิบ่ได้แกงให้พ่อแม่พี่น้องเมืองเนาะจ้ารอติดตามเมืองมื้อหน้าเด้อจะสจันจะเฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้แล้วก็วิธีแกงหน่อไม้ให้พี่น้องเมืองเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้จ้า สำหรับมื้อนี้ก็สบายดีบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
มาเลยเย